สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันดั้มนะ อย่างที่คุณเห็นที่วางตรงโต๊ะนี่นะครับ นี่แบบนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ เรามาแกะกัน คือเลยเราได้เป็นชุด CE มานะของ Nintendo นะครับ ส่วนของ PlayStation ผมแกะให้ไม่ได้นะ ของลูกค้านะครับ อันนี้ได้เป็น ที่รองเมาส์นะ ที่ได้ทุกคนที่ถ้าสั่งผ่าน dealer นะ ได้ทุกออเดอร์นะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็กล่องกล่องเรามาดูด้านนอกกันครับ นี่เป็นไง เงาเงาสวยๆนะครับ เท่ๆเลยครับ โอ้โห กล่องหนามกันนะ ดูดิครับเห็นไหม ด้านหลังครับ ด้านหลัง อือหือ ดูครับ อือหือจะบอกว่าในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เราจะมาแกะกันเลยนะ นี่มันไม่ได้แกะเลยครับ เห็นไหมไม่ได้แกะเลยนะนี่ ไม่ได้แกะเลยนะ เพิ่งได้เมื่อกี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะ แกะมุมไหนดีครับมุมไหนดีมุมนี้นะมุมนี้เลยนะ ต่อเลยครับ กรรไกรดีกว่า <laughs> กรรไกรดีกว่าเลยครับ อ่าแกะตัดเลยฟึบแกะออกมาครับ เรามาดูพร้อมกันนะโอ้ย ว่านี่ฮะ นี่ฮะ ดูครับ ดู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 ไง นะอันแรกเลยนะครับ นี่อะไร นี่ครับ อันเล็กๆ อ่าวันนี้ก่อนนะ อะไรมาดูนะวันนี้ก่อนครับ นี่ออกมาฟึบ อ่าวางไว้ก่อน วางโชว์กันนี่แล้วก็ อันเล็กๆอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องหมดแล้วนะ อ่ะ เรากล่องไว้ ไว้แถวนี้ก่อน อ่ะ อันเล็กๆ อันแรกที่เมื่อกี้เราเห็นนะ ก็คือ แผ่นเกมนะ นี่นะครับ แผ่นเกมนะ แผ่นเกมนะ แผ่นเกมนะครับ ฟึบ อ่า นะครับ แผ่นเกมนะ เป็น เป็นภาษาอังกฤษนะ เออฮะ ปกภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหม ผมภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเป็น Japan นะ เป็นซับไทยนะครับ Japan ซับไทย นะ นี่ Japan นะครับ นี่นะ โอเค แล้วก็ เราได้โค้ดมาด้วยนะ เป็น Soundtrack ดิจิตอลนะครับ เป็นเพลงในเกมนะ อีกอันนึงอันนี้นะไม่มีนี่ครับเราแกะดูเลยครับว่ามันคืออะไรนะ ปึ๊บโอ้ยกล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็ก ปึ๊บ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น กล่องเหล็กไซส์ PlayStation นะผมว่านั่นไง เฮ้ย มันความเจ๋งตรงนี้ครับด้านนี้เป็นซีดี ด้านนี้เป็นเป็นใส่ตลับนินเนี่ยโอ้ยเจ๋งครับดูความสวยดูความสวย เจ๋งมากเลยครับ เจ๋งมากเลยครับ โอ้โห กล่องไม่กล่องกงนะกล่องแรงนะครับนี่ดูภาพอีกทีหนึ่ง นี่นะครับอ่ะ ต่อไปเราดูในกล่องนี้ กล่องนี้เรา ดูกล่องก่อนกล่องแบบนี้เป็นกันดั้มนะครับเป็นโมเดลนะเป็นกันพานั่นแหละนะไม่มีอะไรนะอ่ะ ก็ เป็นกันพาที่ต้องต่อเองนะครับนี่งั้นเราจะไม่ ไม่แกะดูแล้วนะครับ ว่าเป็นกันพาที่ต่อเอง อ่ะ ก็มี มีอันนี้นะเอกสาร สารการแกะนะตามฉบับของ การต่อกันพาทั่วไปนะครับนี่นะ งั้นผมจะไม่แกะละ ตัวนี้เดี๋ยวผมค่อยแกะทีหลังนะเอ้ยค่อยต่อทีหลังครับค่อยต่อมาทีหลัง อ่ะ โอเคนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือกล่องกันพาหนึ่งกล่อง กล่องเหล็กหนึ่งนะครับนี่แล้วก็แผ่นเกมอีกหนึ่ง รวมไปถึง นี่ด้วย นะครับ นี่ทั้งหมดนี้เลย ก็กล่องสวยๆข้างหน้าแบบนี้นะ โอเคเลยนะครับก็ จบการรีวิวแกะกล่องเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมไปลงในช่อง YouTube นะครับผมก็ติดตามในช่อง YouTube แล้วกันนะช่อง JIN GS GAMER นะครับผมก็ ลาไปเท่านี้ครับสำหรับการแกะกล่อง Gundam Breaker สี่ นะครับกล่องคอลเลกชันนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ